คราบสีเหลืองบนฟัน หรือว่าคราบพลาคคืออะไรทำไมถึงสร้างปัญหาให้เราได้แบบไม่พัก ถ้าอยากมารู้ไปดูกันครับ รู้กันไหมครับว่าคราบสีเหลืองๆที่อยู่บนฟันเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากคราบชา กาแฟแบบที่หลายๆคนเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าสีเหลืองๆที่มองเห็นกันบนฟันเนี่ยบางทีอาจจะเป็นคราบพลัค คราบพลัค ถ้าอยากรู้ว่าเหลืองๆที่อยู่บนฟันเนี่ยเป็นคราบสีหรือคราบพลาคให้เราเอาลิ้นถูฟันดูครับ ถ้าเกิดว่ามันสากๆนั่นแหละครับพลาคว่าแต่คราบพลาคคืออะไรคราบพลาคคือกลุ่มของแบคทีเรียที่เกาะตัวกันอยู่บนผิวฟันของเรา และที่สำคัญเลยคือเจ้าพลาคเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญที่สร้างปัญหาให้กับช่องปากของเรา แบบไม่ให้เราได้พักกันเลยทีเดียวครับ พอเจ้าคราบพลาคเมื่อมันมาอยู่ในช่องปากของเรา มันจะสามารถดูดแคลเซียมจากน้ำลายเรา มาสร้างเป็นบ้านให้กับตัวเอง และเมื่อคราบพลาคเปลี่ยนเป็นคราบหินปูน การแปรงฟันธรรมดาไม่สามารถกำจัดมันออกได้หรอกครับ พลาคเนี่ยยังเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาเหงือกอักเสบ ฟันผุ กลิ่นปาก แล้วก็ภาวะอื่นๆอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ แบคทีเรียบางกลุ่มยังสามารถปลดปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ออกมาทำให้เรามีกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ด้วยครับ และสำหรับการกำจัดคราบพลาคเนี่ย การแปรงฟันอย่างเดียวอาจจะไม่พอ เพราะว่าในช่องปากของเรานะครับ ยังมีบางบริเวณต่างๆ ที่แปรงสีฟันเข้าไม่ถึง เช่น บริเวณซอกฟัน อาจเสริมด้วยไหมขัดฟัน หรือว่าแปรงซอกฟันได้ครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ และก็อย่าลืมพบทันตแพทย์ทุก 6 เดือน เพื่อตรวจสุขภาพช่องปาก และขูดหินปูนด้วยนะครับ มาส่งพลาคไปพักก่อน
บ๊ายบาย
ให้ฟันสวยยิ้มสวยเหมือนหมอกันนะครับ
Wow.